สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ คำว่าคด ตามภาษาคนเล่นของ ใช้เรียกแทนสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผิดแปลกจากธรรมชาติ เกิดมาไม่เหมือนชาวบ้าน หายาก มีความอัศจรรย์ มีความขลัง คดเกิดได้กับพืชสัตว์รวมทั้งคนด้วย เกิดมาด้วยความอาถรรพ์ มีผู้เฒ่าผู้แก่บอกกันต่อๆมาว่าเทวดาที่ต้องมาใช้ชีวิตบนโลกเพื่อฝึกตบะ เมื่อฝึกได้มากพอก็ได้ขอมาสิงสถิตยังสิ่งสิ่งหนึ่ง เมื่อสิ่งนั้นถูกรวมกับกายทิพย์ของท่านก็จะกลายเป็นหินไปทันที อันนี้หมายถึงคดจำพวกที่กลายเป็นหินนะคะ คดนั้นหายากมากค่ะ หาเจอได้เพียง1ในพัน และกายสิทธิ์ประเภทคดนั้นมีคุณสมบัติหรือว่าฤทธิ์ที่เด่นไม่เหมือนกัน บางพวกช่วยในการดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติ บางพวกช่วยให้เจ้าของมีเสน่ห์ให้คนหลงรัก ให้คนนิยมชมชอบ และบางจำพวกใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เด่นทางด้านคงกระพันมหาอุด ฟันแทงไม่เข้า 10 อันดับคดที่หายากมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันดับ1คือคดขนุนทองแดง เป็นเนื้อหินมีลักษณะฉ่ำ มีสีแดงคล้ำ คดขนุนทองแดงนี้ไม่ใช่เป็นโลหะทองแดงนะคะ คดขนุนแบบนี้ในขนุน1ผลจะมีคดขนุนทองแดงแค่เม็ดเดียวเท่านั้น ในอดีตใครได้คดขนุนทองแดง แล้วนำไปให้เกจิอาจารย์เก่งๆ ปลุกเสกด้านโภคทรัพย์เพิ่มเข้าไป ซึ่งเดิมทีคดขนุนทองแดงก็จะมีพุทธคุณเด่นในด้านแคล้วคลาดคงกระพันอยู่แล้ว จึงทำให้คดขนุนทองแดงที่มีการปลุกเสกมีพุทธคุณครบทุกด้าน บวกกับคำมงคลของชื่อคือหนุน ใครที่มีคดขนุนทองแดงต่างหวงแหนและเป็นที่ต้องการของนักสะสมเครื่องรางทั่วไป จากอดีตถึงปัจจุบันจึงไม่ค่อยเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสักเท่าไหร่ คงมีแต่เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น อันดับ2เป็นคดดักแด้กลายเป็นหิน โดยปกติแล้วหากดักแด้ตายไปจะย่อยสลายตามธรรมชาติ กลายเป็นผงเป็นดิน แต่ดักแด้ที่เป็นคดทนสิทธิ์นี้จะข้ามขั้นตอนที่จะเป็นดินพัฒนาตัวเองกลายเป็นหินทันที ซึ่งเป็นของดีหายากมากอย่างหนึ่งที่คนเสาะแสวงหากันมาบูชา เพราะจะช่วยปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคลาภแก่ผู้ที่บูชาเป็นอย่างดียิ่ง อันดับ 3 คือคดขิงข่าขมิ้นกลายเป็นหิน เป็นธาตุกายสิทธิ์ ส่วนที่จะเกิดเป็นคดก็จะอยู่ในส่วนของเหง้า ใช่ว่าจะพบเห็นกันได้ง่ายๆสำหรับคดชนิดนี้ อานุภาพของคดนั้นโบราณท่านถือว่าเป็นทั้งพญาคตและพญาว่าน มีอานุภาพในด้านป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ แก้คุณไสยมนต์ดำ ป้องกันภัยอันตรายได้รอบตัว ถ้าใช้พกติดตัวเป็นประจำ พลังปราณของคดจะแผ่ออกสู่ตัวของผู้ครอบครอง ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี มีสุขภาพแข็งแรงกระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ เกจิอาจารย์นิยมนำไปทำน้ำมนต์นะคะ แช่น้ำมนต์ไว้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ไว้ล้างอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำต่างๆ ซึ่งได้ผลดียิ่งนัก อันดับที่ 4 คดหอยกลายเป็นหิน คดหอยกลายเป็นหินนิยมติดตัวจะทำให้เกิดโชคลาภ เกิดความร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ เพราะหอยที่ตายไปแล้วไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ แต่กลับแข็งแกร่งกลายเป็นหิน เป็นของอาถรรพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งพบได้ยากมาก มีพลังเหนือธรรมชาติ บันดาลโชค บันดาลทรัพย์ต่างๆ ให้แก่ผู้บูชา หากมีติดร้านค้าย่อมทำให้ค้าขายดี มีกำไร อีกทั้งคนโบราณยังเชื่อว่า หอยกลายเป็นหินนี้ยังสามารถล้างอาถรรพ์ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไม่ให้ทำอันตรายแก่ผู้บูชาได้ ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมบูชาติดกระเป๋าเงิน เวลาเดินทางไปไหนจะมีแต่โชคดี อันดับที่ 5 คตไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหินเป็นธาตุกายสิทธิ์ตระกูลเหล็กไหล เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพวิญญาณที่ถูกลงทัณฑ์ เสวยกรรมในโลกมนุษย์เพื่อไถ่บาป มีอานุภาพด้านตบะเดชะ เสริมทางด้านอำนาจ แคล้วคลาดปลอดภัย และเสริมเมตตาและโชคลาภ อันดับที่ 6 คดลูกยอป่ากลายเป็นหิน คดลูกยอป่าความเชื่อจะเด่นด้านเมตตามหานิยม การเจรจาพาที มีผู้คนยกย่องมากมาย ค้าขายคล่อง เจริญโภคทรัพย์ สุดยอดแห่งโชคลาภ แคล้วคลาดกันภัย ศัตรูคิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง อันดับที่ 7 คตยาสมุนไพรฤาษีกลายเป็นหิน เป็นคตที่เกิดจากยาของพระฤาษีในสมัยโบราณ หลายพันปีมาแล้ว ยาสมุนไพรที่พระฤาษีปั้นเอาไว้นั้นเกิดกลายเป็นหิน ปัจจุบันหาได้ยากมาก มีน้อยคนที่รู้จัก ก้อนผงยาฤาษีนี้ หากนำไปทุบ ข้างในก้อนจะเป็นผงละเอียดคล้ายแป้งฝุ่น ไม่มีกลิ่น นำมาผสมกับน้ำมะพร้าว ดื่มกินรักษาโรคภัยได้เป็นอย่างดี เกจิอาจารย์มักจะนิยมนำไปแช่น้ำมนต์ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ให้คนเจ็บป่วยดื่มกินรักษาโรค ในก้อนหินยาฤาษีนี้หากทุบออกมาจากหินแล้วจะปรากฏว่ามีสีหลากหลาย เช่น สีแดง สีขาว สีชมพู บางคนเอาเนื้อยามาผสมน้ำทาผิวหน้า รักษาผิวได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 8 เป็นคดที่เกิดจากคน เช่น อวัยวะบางส่วนกลายเป็นหิน คดที่เกิดจากคนจะเกิดได้2กรณีก็คือ 1. เกิดมาพร้อมกับคนคนนั้นเป็นของคู่บุญบารมี 2. เกิดกับคนที่เรียนวิชาไสยศาสตร์ชั้นสูง และมีพลังจิตที่แกร่งกล้า ภายในร่างกายก็จะเกิดคดขึ้น คดที่เกิดขึ้นกับทั้งสองข้อนี้คือ ตับเหล็ก เคราทองแดง กระโปกทองแดง อันดับที่ 9 คดหน่อไม้หรือแก้วจันทรกานต์ เป็นคดที่เกิดในลำไผ่ อาจเป็นส่วนของตอไม้ไผ่ที่เกิดตามข้อบนลำไผ่ แข็งจนกลายเป็นหิน ฝังตัวในลำไผ่ หรืออาจเกิดจากปรากฏการณ์ที่หินศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งไปปรากฏอยู่ในลำไผ่ จึงเรียกว่าคตไม้ไผ่ และบางท่านเรียกว่าแก้วจันทรกานต์ เนื่องจากคดที่พบนี้มีแสงเรืองสีนวลๆคล้ายกับแสงจันทร์ อันดับ 10 คตปรอท ยอดธาตุศักดิ์สิทธิ์คือคดปรอทที่แข็งตัวเองตามธรรมชาติ จะมีหลายสีเช่น ดำ เงิน ทอง สีน้ำตาลมีเกล็ดเพชร ขึ้นอยู่กับว่าปรอทนั้นกินธาตุใดเข้าไปมาก มีอานุภาพคุ้มครองป้องกันภัยเหมือนเช่นเหล็กไหล ช่วยเสริมดวง เสริมบารมี เสริมชะตาชีวิตและโชคลาภ เรื่องการงานค้าขายด้วยนะคะ และยังสามารถปรับธาตุในกายให้สมดุลได้ ผู้ที่ได้ครอบครองขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่สะสมกันมาหลายภพหลายชาติ ได้มาครอบครองแล้วก็ไม่ควรเที่ยวไปอวดใครๆ ไม่ควรนำไปทดสอบความขลัง และยังต้องปฏิบัติตนให้อยู่ในหลักธรรมด้วย เครื่องรางของขลังนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากท่านใดที่บูชาแล้วเกิดความสบายใจ ถือเป็นเรื่องที่ดีแก่ตนเอง แต่หากท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่เช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ